ป้ายยาสวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
สวัสดีครับ
นี่นี่นี่คืออะไรอะทำไมมีกลมเล็กกลมใหญ่ในก้อนก้อนสบู่
<laughs> คือ power bank ครับ
เออมันเหมือนอมยิ้มเล็กอมอมยิ้มใหญ่นะอย่างเงี้ย
อ่าครับมีกลมเล็กกลมใหญ่เนาะ
นี่คือ power bank
ใช่ครับ
ขนาดกี่มิลลิแอมครับผม
หนึ่งหมื่นมิลลิแอมครับ
มัน
บางมาก
special ยังไงครับผมเนี่ยหนึ่งหนึ่งบางแล้วโอ้
หนึ่งบางละ
บางแล้วเบาด้วย
ใช่แล้วก็ชาร์จอุปกรณ์ไร้สายได้สองอันสองอย่างเลย
เออ โอ้ต้องบอกว่าหลากหลายเลย
ทั้ง ครับมี Apple Watch
อันอันนี้เดาตัวบนนี่ MagSafe
ครับ
แล้วก็เป็น Wireless Charging ด้วย
ใช่ใช่ครับ
เท่ากับว่าจะมี MagSafe ไม่มี MagSafe ชาร์จตรงนี้ได้
ชาร์จได้
แล้วตรงเนี้ยมันกลมเล็กแบบมันคุ้นมากเลยนะ
อ่าเหมือนกับที่ชาร์จ Apple Watch ใช่ไหมครับ
ใช่
มันชาร์จ Apple Watch ได้ครับ
เมื่อชาร์จ Apple Watch ได้ก็ต้องชาร์จหูฟัง AirPods ได้สิ
ใช่ครับชาร์จได้
โอ้โห นี่นี่ตรงนี้ครับเพื่อนๆมีเป็น
มันจะเป็น
Type C อยู่ตรงนี้
มี Type C แล้วก็มีปุ่มด้วยนะปุ่มมันจะเนียนกริบไปกับเครื่องเลยนะ
เดี๋ยว นี่ป่ะตรงนี้ตรงนี้นิดนึง
ครับเป็นปุ่มถ้ากดไปปุ๊บมันจะมีไฟขึ้น
ถ้าเราเอา Apple Watch อยู่ด้านด้านด้านนี้นะครับ
ครับ
ไอ้ปุ่มเนี้ยมันเรียบมากอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะ
ใช่ครับข้างๆ ยู เอส บี ให้ลองสังเกตดูดีๆครับ
เอออันนี้เป็น Type C มี พอร์ตเดียว
Type C ครับมีพอร์ตเดียวครับชาร์จเข้าชาร์จออกได้
ก็คือประจุไฟเข้าไป
ใช่
แล้วก็ชาร์จกับ
ปล่อยปล่อยออกมาได้
แต่เราเมื่อเรามีมือถืออย่างนี้แล้ว
ครับ
ไฟหน้าจอรีลง
เริ่มต้นเดี๋ยวต้องอ่าหยิบหยิบ Apple Watch หรือหยิบเอาอะไรก่อนดี
เอา iPhone ก็ได้ครับ
อ่า เดี๋ยวนะครับ
กับห้ามรบกวน สิบห้านาฬิกาสิบหกนาที
อ่า
Home Be My Eyes Facebook
นี่นี่นี่เอา iPhone สิบห้า
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Pro ของผม ก็มี MagSafe ต้องวางวางไป
ครับ ครับอันนี้
ตึ้ง อุ๊ไม่มีเสียงอะไรตุ้ง
กำลังชาร์จเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แตะสองครั้งเพื่อเปิดแอป
ใช่มันจะมีเสียงตึ้งแบบเหมือนกับว่าบอกว่าเราใช้ไอไอแบตเตอรี่แพ็คอันนี้อ่ะผมลองสังเกตดูนะเครื่องผมมันดังนะดังตึ้งก่อนแล้วก็อย่างเงี้ยดังแบบเมื่อกี้เลย
อ่า เนี่ย มันตุ้ง ตุ้งนี่มันมาจากอะไรอ่ะ
มันน่าจะมาจาก power bank อันนี้นะครับผมว่า
เออ เสียงมันมาจาก power bank เหรอ
ลองลองลองใหม่ไหมครับลองยกขึ้นใหม่
อ่าลองลองลองใหม่นะครับ เสียงมันโหเสียงมันน่ารักดีนะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวผมผมลองปุ๊บ เออ มันเหมือนเสียงดีด ปุ้งเสียงดีดดีดกีตาร์หรือดีดอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
เออ ใช่แต่มันไม่ดังเสมอนะครับบางทีมันก็ไม่ดังบางทีมันก็ดัง
อ่า แล้วพิเศษของ power bank ตัวนี้พี่โอบอกว่ามันดู
แบตเตอรี่ได้ด้วย
แบตเตอรี่ ก็แบต iPhone ก็ดูแบตได้อยู่แล้ว
ดูแบตเตอรี่ใน power bank ได้ด้วย
เดี๋ยวนะ ดูแบตเตอรี่ power bank
ใช่ปกติอ่ะมันจะเป็นไฟให้คนตาดีดูใช่ไหมครับแต่แต่ถ้าอันเนี้ยเราดูเองได้เลย
ใช่ครับเป็นจุดๆ ทำไงครับ
ดูที่ widget แบตเตอรี่
เดี๋ยวนะครับผมก็
เดี๋ยวพี่ลองปรับ
YouTube รายการใหม่จะกำลังแสดงมุมมองวันนี้
นี่
คำแนะนำโดย Siri Widget Facebook
ผมมี widget อยู่แล้ว
แตะสองครั้งเพื่อเปิดคำแนะนำโดย Siri Messenger Chat จี พี ที Copilot Be My Eyes แตะสองครั้งปฏิทินไม่มีกิจกรรมแบตเตอรี่
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
iPhone สิบห้า หมอข้าม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กำลังชาร์จ
นี่ชาร์จชาร์จ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง
iPhone อยู่
ครับ
จากนั้นแตะสองครั้งเพื่อสั่งทำงาน
แล้วทำไงครับ
แล้วลองดูข้างๆครับข้างๆกันมันจะบอกว่าแบตเตอรี่แพ็คแม็ก
แบตเตอรี่แพ็ค MagSafe แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้ว
แบตเตอรี่แพ็ค MagSafe
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อสั่ง
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ทำงาน
นี่นี่คือแบตของ
แพ็ค
power bank
ใช่ครับ
เหลือ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ
คือ้ถ้า iPhone เราแบตสูงขึ้นแบตเตอรี่จะลดลง
ครับ
เห็นได้ชัดเจนเลยครับมันมันจะแบบรู้เลยว่า ถ้าเราแบตร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะค่อยๆลดมาเก้าสิบเก้าแล้ว iPhone เราก็จะแบตค่อยๆเพิ่มขึ้น
คราวนี้เวลาจะเดินทางไปต่างจังหวัดไม่ต้องมานั่งเสียบให้ สองสาม ชั่วโมงก่อนมาเช็คตรงนี้ก่อน
ใช่ครับเราเราดูก่อนเดินทางได้เลยแล้วก็ปัจจุบันผมเชื่อว่าแบตโทรศัพท์มันก็ไม่หมดเร็วแบบแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวนี้หมื่น
เออ ครับ
เอ็ม อาร์ เขาเหลือเฟือครับผมว่าไม่ต้องใช้ผมแล้วความรู้สึกของผมนะผมว่าอันเนี้ยมันบางมาก
ไฟหน้าจอรีลง
เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะครับเพื่อนๆ
ครับถ้าถ้าพี่ลองลองทาบดูอะ
อ่า ครับ
ตอนที่เราชาร์จแบตแล้วมันเป็น MagSafe เนี่ยมันจะพอดีกับเครื่องเลยนะครับ
เดี๋ยวนะครับ ถ้าสิบห้า Pro เนี่ย
พอดีเลยเป๊ะเลย
มัน มันเล็กมันเล็กกว่าสิบห้า Pro นิดนึง
ครับมันอยู่ใต้กล้องเนาะ
แล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้ว
อุ้ย
เนี่ยไม่ดังตึ้งแล้วนะ
ลองอีกครั้งชาร์จแล้วเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เพื่อนๆครับแค่จะเอาไปทาบมันดูดปึ๊กเข้าไปเลย
ไม่ดังตึ้งแล้ว
สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที
ใช่ดู
เออ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆขออนุญาตโอ้โหคือเล่นไปด้วยชาร์จไปด้วยก็พอไหว
ครับ
เออแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเนาะ
ใช่ใช่แต่แต่เขาก็มี support มาให้นะทำขาตั้งมาให้ด้วยนะ
ครับ อ้าวอ๋อเหลือเหลือเดี๋ยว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 เราหมุนหมุนมาก่อนนะครับนี่เพื่อนๆเห็นเห็น
ขาตั้งอยู่ใต้ใต้ตัว ด้านล่างมันจะมีแง่งให้เอานิ้ว
เห็นในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันจะมีปุ่ม serial number
นี่นี่นี่ดึงออกมาแล้วเป็นขา
เป็นขาตั้ง
นะด้านหลังนะครับมันจะมีให้เราแงะขึ้นมา
ครับ
อ่าจะไว้ตั้งแบบดูอะไรชาร์จไปด้วยแล้วก็ตั้งแนวตั้งนอนตั้งตั้งได้
ใช่ ครับคือ
เขาเขาเห็นยี่ห้อเลยพี่โอ๊ค
ครับยี่ห้อยี่ห้อ E-Loop ครับ
อ่า
E Lu
อี
Elusen เนาะ
อ่าของ Orsen
เออ Orsen Orsen
by Eloop ใช่ไหม
ครับ Orsen ไป
รุ่นรุ่นอะไรครับ
อี ดับเบิลยู สามหนึ่ง ครับ
อี ดับเบิลยู สามหนึ่งอ่าแต่ต้องบอกว่าพี่โอ๊คไปสอยมาจากที่ร้านเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ตอนแรกอะผมไปเดินจับ power bank ที่ร้าน
อ่า ครับ
เอ๊ะอันนี้ก็โอ้บางเนาะอันนี้ก็แล้วพอไปเจออันนี้ปุ๊บอุ๊ยอันนี้อะไรครับนี่อะไรครับรีบถามเขาเร็วมากเลยเขาก็บอกอ๋อนี่คือ e-loop รุ่นใหม่
อืม
ผมก็เลยเอ้ยดีไหมลองชาร์จดูที่ร้านอุ๊ยถูกใจแล้วมันดูแบตเตอรี่ได้เพราะผมมี widget อยู่แล้วไงเฮ้ยเอออันนี้มันทำได้แค่รุ่นเดียวในร้านแล้วก็เลยเอาอันนี้มา
อืม
แล้วเขาก็จะแถมซองให้แล้วก็มีสายชาร์จเป็น A to C เนาะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเออผมหารื้ออุปกรณ์อยู่นะครับ
ครับ
AirPods อยู่นี่ครับพี่โอ๊ค
ครับ
นี่ AirPods สี่ เขาบอกว่าชาร์จที่ชาร์จ Apple Watch ได้เดี๋ยวผมจะลองแปะลงไปนะ
ชาร์จได้ ใช่ อ๋อแต่ไอ้ตรง Apple Watch มันมันจะมีทริคให้กดอยู่
อ่ะ เอ้าเหรอตอนนี้มันไม่ติดครับ
มันเหมือน ใช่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 มันจะต้อง
ฮะ
กดปุ่มกดปุ่มสักหนึ่งทีก่อน
อ๋อ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆครับด้านข้างเมื่อกี้เราบอกว่าตรงนี้มันมีปุ่ม
ครับ
ให้กดตรงนี้หนึ่งทีเพื่อจ่ายพลังงานน้อยจะได้ไม่ทำให้อุปกรณ์เราเสียหาย
ใช่ ครับแล้วรอแป๊บหนึ่ง
กดปึ๊กอ่าแล้วก็ลองวางใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าวางใหม่ปึ้งติ๊งชาร์จแล้ว
ใช่
โอ้ชาร์จหูฟัง AirPods ได้แต่ว่า Apple Watch ครับพี่โอ๊คครับมีให้ยืมไหมครับ
มีครับ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่พี่โอ๊ควางไว้แล้วนะครับเพื่อนๆนะเมื่อกี้เรากดไปแล้วแสดงว่าเราใช้โหมดพลังงานต่ำไปแล้วเดี๋ยวเราลองวางใหม่นะครับ
นี่นี่ครับ ครับ เขาจะมีเวลาให้สามสิบวิ
นี่มันติ๊งแล้วเหมือนกันครับ
ครับเดี๋ยวลองใหม่ทีนึงก็ได้ครับเมื่อกี้ครับครับ
ขออนุญาต วางนาฬิกา
ครับ
นี่ติ๊งเลย
ติ้งเลยแต่มันจะมีบางทีที่มันไม่ติดนะครับ
อ่า อ่า
ในกรณีที่ไม่ติดเนี่ยเราต้องอาจจะ
นี่หาหาปุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วกดแล้วรอแป๊บหนึ่งเพราะมันจะเปลี่ยนจากพลังงาน
อ่า
สูงเป็นพลังงานต่ำแบบแบบที่พี่ลงว่า
เพราะว่า PowerBank ตัวนี้เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ
ครับ
ตัว MagSafe สูงสุดได้ถึง สิบห้า วัตต์เลย
ใช่
แต่ว่าถ้าชาร์จแบบมีสายเนี่ย ยี่สิบ วัตต์สบายๆแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ
ยี่สิบบาทสบาย
ถ้าเราชาร์จผ่านไอ้ตรง Apple Watch เนี่ย มันเป็นชาร์จความดันต่ำ
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่า AirPods หรือ Apple Watch จะเสียหาย
ใช่ เพราะเขาจะปรับแรงดันไฟฟ้าให้
โอ้โห มีชี้เป้ายังไงครับพี่โอ๊ค
อ๋อ อันเนี้ย
ไปช็อปของ eLoop
อ่ะ eLoop ก็ได้ หรือจะไป search ทางช่อง
ออนไลน์
ใช่ออนไลน์ก็ได้
อะไร Orsen เมื่อกี้น้องเจ้าหน้าที่เราบอกว่าให้เขียน O R S E N ใช่ไหม
ครับ
รุ่นอะไรนะครับพี่
อี ดับเบิลยู สามหนึ่ง
เอาเป็นว่าให้อยู่ในราคาต่ำพันได้ไหมพี่โอ๊ค
อ่าผมว่าน่าจะได้ครับ เพราะว่าตอน
ใส่โค้ดเลยสี่เดือนสี่
ใช่ใช่ใช่ผมเนี่ยเนี่ยได้ได้อยู่ผมว่าได้แน่นอน
อือหือ
แล้วก็ขาตั้งอะครับ มันจะงัดได้แค่นี้จะพอคือเราพอเรางัดขึ้นมาปุ๊บมันจะได้แค่นั้นนะครับมัน
อ่านี่นะครับ นี่ นี่เท่าเท่านี้นะครับเพื่อน
มันจะไม่มีล็อก ไม่มีล็อกเพิ่มไม่ต้องดันเพิ่มไปอีกนิดนึงผมเคยดันเกือบหักแต่ว่าดีนะ
อ่า เออเออเออจริงพี่โอ๊คบอกไว้ก็ดีครับห้ามห้ามห้ามดันไปกว่านี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย
ใช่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 เพราะเพราะตอนแรกอะผมคิดว่ามันต้องดันไปอีกแล้วมันจะมีล็อกเหมือนมันมันอาจจะอ้าค้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่มันมีแค่นี้ครับ
อ่า ตัว ตัวนี้มันเอาจริงมันเบากว่า iPhone อีกนะครับเบากว่า iPhone สิบห้า Pro ผมอีกอะตัวเนี้ย
เบาเบาเบาผมผมลองชาร์จแบตแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าผมก็สังเกตว่ามันไม่ค่อยร้อนมากแล้วนะแต่ก่อนมันร้อนนะ
เออ อืม แล้วใครใครที่เหมาะกับใช้ตัวนี้ครับพี่โอ๊ค
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยร้อน อืมคนที่มีโทรศัพท์ที่รับรองรับ Mac MagSafe ชาร์จชาร์จ wireless เนาะ
อ่า
ส่วน MagSafe เนี่ยเราไปหาเคสที่เป็นแม่เหล็กได้
คือ อย่างอย่างเงี้ยปุ๊บถือมือถือมาอยากชาร์จวาง
วางเลย
ปุ๊บ
ติดเลย
แล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ชาร์จแล้ว
เนี่ย
เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ชาร์จเลย
ชาร์จแล้วใช่
แล้วก็ถือเล่นอย่างเงี้ย
ลองอีกครั้ง
ได้
ถือถือเล่นสบายๆเลย
ได้เลยมันจะหนักนิดนึง
สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
หนักนิดนึงอ่า
แต่ก็ ได้อยู่แหละ
คือบางคนบางคนยังใช้หูฟัง EarPods นะเสียบอยู่ก็จะไม่จำเป็นจะต้องแบบหาที่ชาร์จหรือว่าตัวแปลงเพิ่มตัวนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ใช่
อือหือแม็ก
แล้วก็เขาแถมสาย A to C มาไม่ได้แถม C to C
โอ้แล้วแล้วอย่างนี้ครับในส่วนของเพื่อนๆที่เขาสนใจอย่างเงี้ย
ครับ
สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีสิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
เอ ต้องพี่โอ๊คแนะนำ Shopee หรือ Lazada ดีกว่า
เอ้ยผมชอบ Shopee นะเพราะผมมี S Pay Later
อ๋อเออเออบางคนยังไม่รู้จัก S Pay Later คืออะไร
คือใช้ก่อนแล้วจ่ายทีหลังมันเหมือนกับเขาจะสำรองจ่ายให้ก่อนแล้วเราก็ไปผ่อนคืนเขาทีหลังแล้วแล้วเขาก็จะมีเครดิตให้แล้วก็ถ้าเราใช้บ่อยๆเงินก็จะค่อยๆขยายขึ้นแล้วก็จะผ่อนสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดังนั้นนะครับ ตรงเนี้ยใครจะชาร์จแบบ MagSafe ใครจะชาร์จแบบมีสาย เพราะว่า ยู เอส บี Type C เนี่ยมันทั้งชาร์จให้ C to C ไปที่อื่นก็ได้ C to Lightning ก็ได้
ใช่ ได้
อ่า แล้วก็ในส่วนของใครจะชาร์จ Apple Watch หรือ AirPods หรือเป็นอุปกรณ์ที่จริงๆ AirPods นะวางตรงนี้ก็ได้ วางตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น Wireless
ครับ
หรือคุณมี Android เดี๋ยวนี้ Samsung หลายรุ่นมี MagSafe แล้วด้วยนะ
ใช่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 
หรือว่าจริงๆ ถ้าไม่มี MagSafe ลองแต่งๆวางบนตรงฝั่ง MagSafe เนี่ยมันก็ชาร์จได้เลย
ครับอย่าง สิบหก
อ่า
อี ที่เพิ่งมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็มีนะแต่ต้องไปซื้อเคสที่มันแบบเป็นเป็นเคสแม่เหล็ก
คือ สิบหก อี ไม่มี MagSafe
ไม่มี MagSafe
แต่ว่ามีมีคน
มี wireless
จีนทำอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ทำ
แล้วก็แล้วก็มาแปะแบบเมื่อกี้ได้เลย แปะลงไปเลย
แปะแปะให้เลยเหมือนเหมือน MagSafe ด้วยเลย
โอ้โห
คือคือสิบหก อี นี่เขามีแค่แค่ wireless charge มาให้
ครับ
แต่ <laughs> ไม่มี MagSafe มาให้
โอเค ใครสนใจก็ตามไป พี่โอบอกตามไปตามไปตำใช่ไหม
ไป เออเขาเรียกไปตำเนาะเดี๋ยวนี้
โอ้
ไปตำกันได้
อยากได้มั่งจังเลยครับเพื่อนๆครับ
อ่าครับชี้เป้าเลย
เนี่ย เออ
<laughs> ของในเดือนสี่นี้ก็ลองลองดูพิจารณาอันนี้ได้เลยครับ ไม่ผิดหวัง
Orsen by E-Loop
ครับบางมาก
E E อะไรนะพี่โอ๊คอีกที
อี ดับเบิลยู ห้า เอ้ย อี ดับเบิลยู สามหนึ่ง โทษครับอี
อ๋อยูสามหนึ่ง
ดับเบิลยูสามหนึ่ง
นะครับผม
ครับ
แหม Mac Net MagSafe Wireless Charging ที่ทั้ง Apple Watch AirPods รวมถึง Wireless รวมถึง Type C มีครบ
ครับ ครบจบในตัวเดียว
อื้อหืออ่ะขอบคุณมาก ๆ ครับพี่โอ๊คกับ
ครับ
Orsen EW สามหนึ่ง ตามไปตำกันได้เลยครับผม
ครับ